อ่ะเริ่มกันเลยครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เดี๋ยวกาแฟมึงเอากาแฟถ้ามันไม่มี
อ๋อ
มันกลับแล้วล่ะห้าโมงแล้ว
เหรองั้นไม่กินไม่กินแล้ว
มีมันมีลาเต้เป็นทีนวันมีป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเมื่อเช้าก็กินอย่างนั้นแหละ อ่ะกาแฟไม่สั่งแล้ว
สวัสดีครับ อ่านุนะครับ จากช่อง Nu Modeler Channel นะครับ
อ่านุนุ Modeler Channel นี่เกี่ยวกับอะไรครับ
อ่าก็เป็นพวกเกี่ยวกับพวกเอ่อพลาสติก kit นะครับ แล้วก็พวกกันพลาพวกทำสีอะไรแบบนี้ แต่โดยมากของผมเน้นใช้พู่กัน แล้วก็ให้กับคนที่เรียกว่าแบบเขา basic จริงๆ ที่เขายังไม่มีไม่มีทักษะตรงนี้ advance ก็ช่องช่องอื่นได้ฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าช่องนี้งานกระจอก
อ๋อคือคือเพิ่งเป็นธรรมดาเบื้องต้นอ่ะเมื่อตอนพี่เริ่มทำกันดั้มอ่ะ
ครับ
เริ่มต้นก็ก็พู่กัน
อ๋อครับผม
เออ ไอสีกันเซ่ใช่ไหม
อ่า
อ่ะทินเนอร์ก่อสร้าง อย่างนั้นเลยจริงๆเพราะตอนตอนเรียนมันรู้จักแค่นั้นไงเพราะไอทินเนอร์พวกนี้ไม่แพงที่ผายเลย
<laughs> ผม ผมเปิดมาผมวาเลโฮแล้วพี่
เอาเหรออ๋อ
<laughs> ผมแพ้ผมแพ้กลิ่นพวกนี้
เอาเหรออ๋อแพ้แพ้ทินเนอร์ด้วย
อืม ใช่ครับพี่
เฮ้ยแต่แต่วาเลนโฮอ่ะมันทามันเรียบง่ายดีนะ
มันมันเป็นสีที่เราไว้ใจได้นะพี่บางทีเราแกล้งละเลงละเลงกลับมามันมันเรียบมากกว่าที่เราคิด
เพราะว่าเดี๋ยวมันมีกับอีกยี่ห้อหนึ่งนะอะไรนะไอ้ไอ้วาเลนโฮหัวมันจะแหลมแหลมใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
แต่อีกอันนึง ที่หัวมันจะมนมน
อ่า Citadel
ตอนแรกเห็นไอ้แก๊งนี่วอร์แฮมเมอร์เขาใช้
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เออแล้วเห็นมันทาแบบเฮ้ยมันทายังไงก็เรียบ เออทึ่งมากเออเออดีเอามาเก็บงาน
อืม แต่แต่สีมันแพงจริงพี่มันสิบมิลลิลิตรอะ
ใช่ใช่
เท่าไหร่วะร้อยห้าสิบ
ใช่แพงมาก
แบบราคานี้ได้ใจอะ
มีตัวขโมยซีนด้วย
<laughs> ครับ
อ่ะต่อคือคือใช้ไอ้อย่างนี้อย่างเดียวเลยใช่ป่ะเราใช้สูตรน้ำอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผมผมจะใช้สูตรน้ำแล้วก็มีทำหญ้าที่เป็นสูตรแอลกอฮอล์แต่ว่าถ้าทำหญ้าเนี่ยผมจะไปใช้กับพวก military
แล้ว custom เลยป่ะ
เอ่อโดยมากเปลี่ยนสีมากกว่าครับก็ทำสีไปเลยแล้วก็ของผมเนี่ยขอให้เป็นถ้ามันเป็นโมเดล kit นะครับเป็นโมเดลประกอบก็
อืม
ก็เรียกว่าโอเคหมดละเพราะว่าของผมผมไปได้แรงบันดาลใจจากช่องนอกอะพี่มันจะมีช่องหนึ่งชื่อ Quick Kit เขาจะทำพวกโมเดล military แล้วเขาทำด้วยพู่กันอย่างเดียวเลยเขาไม่ใช้ airbrush เลย
อ้าว
มันมันไม่ได้สวยมากนะพี่แต่ว่างานมันรู้สึกดีมันเห็นแล้วมันรู้สึกดี
เคยเคยเห็นในนี่เหมือนกันเอ่อไอ้พวกหนังสือสอน
อืม อืม
สอนทำกันดั้มสมัยก่อนอ่ะเขาจะสอนพ่นแล้วสอนทาด้วยใช่ไหมใช้แบบแปรงหน้าใหญ่แล้วก็ทา
ครับ อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าแล้วเราทำ damage ด้วยอ่ะปกติเราทาเราก็ทามั่วใช่ป่ะแต่คือแบบเออมันจะมีวิธีการทาให้มันดูเหมือนเป็นคราบนะเออ
อ่า ใช่ใช่ ไอไอดอลผมเลยนะอ่าคุณวินคุณวินเอี่ยมอ่องที่เป็นแชมป์อ่า
อ๋อแชมป์แชมป์จี บี
ใช่ใช่คนนั้นก็พู่กันเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
จริงๆครับงานเขาเป็นงานพู่กันเกือบหมดเลยเป็นแปรงทาแล้วเขาใช้เหมือนกับตัว มันเหมือนยางลบอะพี่มันเขาทำมันมันจะมีวิธีการปั๊มลายไม้ให้มันขึ้นได้อยู่โดยที่ใช้เหมือนกับยางแล้วมันเป็นลายลายไม้แล้วพี่เขาไปย่อจนเหลือนิดเดียวอะแล้วทำเป็นเหมือนกับยางลบตาปั๊มอะแล้วตาปั๊มเนี่ยมาทำลาย
จะบอกว่าไอ้ยางลายไม้เนี่ยสมัยพี่สอน paint อะใช้
เอ้าจริงเหรอ
ทาปุ๊บเราเอายางขูดมันจะเป็นมันจะเป็นโค้งครึ่งวงกลมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ลากฟืดแล้วมันจะเป็นมะฮอกกานีเลยฟืดเป็นตา
ครับครับ ครับ อ๋อไม่รู้เลย
เอาละเออเออนั่นแหละนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นวิธีการทำงั้น
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วทำช่องมานานอย่างครับ
ปีปีกว่าได้แล้วครับปีกว่าได้แล้วตอนแรกก็ทำเป็นงานอดิเรกทุกวันนี้ก็เป็นงานอดิเรก
อ๋อ
<laughs> ก็ยังไม่มีรายได้
แล้วตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่แล้ว
เกือบเกือบห้าร้อยแล้วครับเกือบห้าร้อยแล้ว
อ๋อแล้ว
โชคดีได้ลงช่องได้พี่เจเขาช่วย
อ๋อ
ก็ได้เพิ่มมาพอสมควร
ทีนี้มมันเริ่มต้นยังไงทำไมอยู่ดีๆเราถึงมาทำลง YouTube เพราะว่าส่วนใหญ่คนทั่วไปเนี่ยกระทั่งพี่เองอะเริ่มจากลงเพจ
ครับ อ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่เมื่อก่อนเลยอ่ะผมทำ เมื่อก่อนเลยผมมันมีบอร์ดเมื่อก่อนเว็บบอร์ดมันจะยังรุ่งเรืองอยู่ใช่ไหมเหมือนเว็บทอยเหมือนที่พี่เคยอยู่
อ่าอ่าอ่า เออ
อ่าเมื่อก่อนผมมีเว็บบอร์ดอยู่เหมือนกันแล้วสมัยนั้นนะผมทำคอนเทนต์ผมทำเรื่องเกี่ยวกับเกมแล้วเป็นเกมเก่า
อ๋อ
เกมสมัยเกมบอยเกมฟามิคอมอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้น พี สองมันออก พี หนึ่งก็เราต้องตีเป็นเกมเก่าละแล้วก็ทำพี
อ่า
หนึ่งทำ Twisted อะไรพวกเนี้ยเกมยุคนั้น
ตกเร็วชิบหาย
จริงจริงจริง
<laughs> ตกคนเร็วเลยเฮ้ยแต่ทวิตเตอร์ชอบมากเลย
จริงจริง จริงจริง
ดูเดือดเลือดพล่าน
แต่มันถือว่าน่าเกลียดนะพี่การที่เพย์สองออกแล้วเพย์หนึ่งถือว่าเป็นเกมเก่านะ
เออเออ
แต่ตอนนั้นคือเออโอเคเกมเก่า
เออ
ทีนี้พอถึงจุดหนึ่ง ผมก็คิดคิดพอทำโปรเจกต์คิดอะไรของตัวเองขึ้นมาเราไม่ work เลยสักอย่าง
อ่า
ก็เลิกทำเลยเลิกทำยาวเลยจนจนกระทั่งประมาณปีห้าเจ็ดเพื่อนผมมาชวนเล่นกันพา ผมก็ จริงๆผมไม่เคยจับของพวกนี้มาก่อนเลยนะผมคิดว่ามันยากไม่น่าจะต่อได้หรอกเราไม่น่าจะมีปัญญาอะไรที่ไหนได้พอลองต่อดูแล้วมันมันก็ work ทำไปทำมาเข้า ตอนแรกอะผมอยากทำทำบล็อกก็คือเขียนบทความแล้วมาบทความมาพี่สิบปีต่อมามันตายแล้วมัน
อ่าอ่า
คนคนถ้าทำโมเดลเนี่ยคนอยากเห็นมือเขย่าอยากเห็นวิธีทาเพราะเราบอกว่าทาขึ้นลงของแต่ละคนเนี่ยวิธีจรดพู่กันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า อ่าอ่า
เราไม่ได้โปรอะไรนะพี่ผมก็มีปัญญาแค่เอาพู่กันไปจุ่มสีแล้วก็ทาแหละแต่แบบเฮ้ยถ้าเราเรายังทำได้อะคนอื่นน่าจะทำได้แล้วถ้าเราถ่ายทอดให้เขาอะไม่น่าทำเรื่องง่ายๆได้นะเช่นบางคนน่ะแบบ เรียกว่าไงเวลาเราเริ่มพูดถึงเรื่องของการทำสีอย่างเงี้ยสมัยเมื่อก่อนผมเกลียดการทำสีมากผมกลัวการทำสีมากผมรู้สึกว่าคนทำสีนี่คนก็โปรจริงๆแต่จริงๆมันไม่ใช่
อ่า
ทำสีมันมีหลายเลเวล บางครั้งอ่ะผมซื้อ ซาคุมาตัวหนึ่งเงี้ยผมรู้สึกว่านิ้วมันไม่ยอมเป็นสีเงินอ่ะผมแค่เอาพู่กันจิ้มแล้วเอาสีเงินทามันก็โอเคแล้วนะพี่
เออ
แต่ว่าเมื่อก่อนเรากลัวไงเราไม่รู้ว่าการทำสีมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเราก็เลยเริ่มทำทำไปทำมามั่วๆซั่วไม่สวยหรอกแต่ผมมาคิดว่าเฮ้ยไม่สวยของเราอ่ะที่เราทำอ่ะ ทักษะพวกนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้คนที่เขาไม่เคยทำเลยอ่ะเขาเขาเขาอึ้งได้นะหรือว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีช่องให้ต่อยอดนะ
เออ
บางทีเขาก็แค่โปะสีดำลงไปก่อนแล้วลงสีเงินก็เป็นรอยถลอกแล้วเรื่องพวกนี้บางคนมือใหม่เขาจะไม่รู้จริงแล้วเขาจะกลัวกัน
อ่า อ่าใช่ใช่
เราเราเลยได้ไอเดียตรงนี้ขึ้นมาว่าเอ้ยเราลองทำช่องตรงนี้ดีกว่าแล้วเราจะไม่แบ่งแยกประเภทว่ากันพลาหรือว่า military หรือว่าอะไรแบบนั้นประเด็นคือตอนนี้กันพลามันมันทำมันทำออกมาแล้วคนมันดู <laughs> ก็เลยเอากันพลาไปก่อน
อ๋อ อ๋อ
อย่างนั้นนะพี่ทีนี้กลายเป็นว่าเราเราสร้างช่องขึ้นมาเราเลยต้องเป็นคะแนนให้มันไปในทางนี้ไปก่อนไม่ว่ากัน
ทำมาหนึ่งปีเนี่ย feedback เป็นไงโอเคไหม
มัน ผมดีใจทุกครั้งที่มีคนพูดว่า เออเขาคิดว่าเขาให้ดูที่เราทำแล้วเขาทำได้
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเลยตอนที่ผมเห็นเห็นคนที่เขาทำ ทำในช่องที่ผมว่าในครั้งแรกเลยอะผมดูเว็บครั้งแรกเลยผมคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้
เออ
แต่ปกติปกติปกติเวลาเราดูช่องที่แบบ มาใช้ airbrush หรือเขาเทคนิคเขาโคตรเทพอะพี่
เออเออ
ทำรอยถลอกนู่นเนี่ยกูทำไม่ได้หรอกกูดูได้อย่างเดียว
อ๋ออันนี้เข้าใจครับเพราะว่าบางทีคือเราไปดูแบบโปรเลยอะแบบ
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
โอ้โหมันเกินมันเกินความสามารถว่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเราไปไม่ถึงขั้นนั้น
ใช่แล้วแล้วผมเชื่อว่าด้วยความที่ว่าเราเคยทำบทความมาก่อนเราเป็นคนอธิบายเรื่องต่างๆพอรู้เรื่องอย่างน้อยคือต้องพอรู้เรื่องแหละ
เออ
แล้วแล้วเราก็นึกก่อนเลยว่าช่องเราที่เราอยากเป็นอ่ะ เอ่อตรงที่เราอธิบายควรต้องเป็นยังไงผมก็เลยตัดทุกอย่างออกให้หมดเลย ต้องกระชับที่สุดเขากดดูซ้ำอ่ะเขาสามารถกดดูซ้ำได้เพราะว่าทุกวันนี้คนอ่ะเมื่อก่อนคนจะต้องซื้อหนังสือ ต้องเสียเงินไปเพื่อเพื่อทะลุกำแพงตรงนี้เข้ามาดูงานหรือว่ามาอ่านบทความเมื่อก่อนผมเคยอยากทำวารสารเลยนะผมก็เลยรู้เรื่องพวกนี้
เออ อ่า
ต้องจ่ายเงินก่อนเพื่อที่จะดูของข้างใน ปัจจุบันคนไม่ต้องจ่ายเงินแล้ว คนจ่ายเวลาแทน แล้วเวลาเขามีจำกัด
เออ
เงินเขาอาจจะหามาได้เยอะ แต่เวลาเขามีแค่เท่าเดิม ดังนั้นน่ะ เวลาเขาจ่ายให้เราอะเราต้องคำนึงเลยว่ามันมันมีค่ามาก
อืมอันเนี้ยเอลก็เคยบอกว่าก่อนก่อนหน้ามาทำช่องไอเอลมันไปทำบริษัทเกี่ยวกับ
อืม
YouTube นี่แหละ
ครับครับพี่
แล้วก็คือเขามีประเมินผลออกมา
อืม
ว่าคนจะดูรายการส่วนใหญ่เนี่ยคนจะดูรายการที่ไม่เกินสิบนาที
อืม อืม
ที่ที่เขาที่เขาที่เขาจะดูต่อเนื่องได้อะนะเออแบบ
สิบนาที ใช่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 
เราทำช่องเนี่ย
อืม
คาดหวังไหมว่าแบบสักวันหนึ่งต้องแบบจะจะมีรายได้เร็วๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอันที่จริงอะพี่ถามตอนทำครั้งแรกเลยคิดคิดอยู่เยอะเหมือนกันจนกระทั่งผมไปเห็นช่อง ช่องดึงที่ผมตามเขาอยู่เขาชื่อ ชื่ออะไรจำไม่ได้ Big Cat Studio หรืออะไรไม่รู้อะ
อ่า
ผมดูไล่ดูเอ่อเทปของเขาหลายๆเทปมากแล้วทำให้เรารู้สึกได้ข้อหนึ่งเลยมันมีเทปหนึ่งเป็นเทปเขาออกมาทักทายนี่แหละตั้งกล้องทักทายห้าสิบวิวอะไรประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปคอมเมนต์นะ เขาพูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่าตอนแรกเขาคิดถึงเรื่องรายได้ แล้ววันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่หวังละเพราะเขาคิดว่าค่าของเนี่ยแพงมากกว่ารายได้ที่เขาจะได้ซะอีกเขาแล้วบอกว่าโมเดลมันทำนาน
อืม
ผมก็เลยคิดว่าจริงๆโมเดลทำนานจริงโมเดลทำนานจริงแต่ว่าประเด็นคือเรา ผมผมคิดว่าเรามีสัญชาตญาณบางอย่างหรือเรามีนิสัยบางอย่างที่เราอยากอยากทำคอนเทนต์
เออ
อยากอยากอยากเล่าให้คนฟังอะไรแบบนี้ถึงถึงวันนี้เราไม่ทำเรื่อง ไม่ทำเรื่องเรื่องโมเดล ผมอาจจะไปปั้นแป้งโดอยู่ก็ได้ แล้วผมจะทำเป็นแป้งโดซีรีส์เลยพี่สีผสมอาหารผมจะรีวิวมันทุกสีเลยเราเราเป็นคนนิสัยแบบนี้เราคิดว่าเราเหมาะแต่ทีเนี้ยเรื่อง
อันนั้นน่าจะ work แป้งโดแหละ
มันไม่ไม่ work พี่ประชดผมประชด
<laughs> เอาเอาไปเถอะไป
พอทำไปเรื่อยๆก็เริ่มหวังเหมือนกันผมคิดผมคิดไม่เหมือนคนอื่นนะผมคิดตั้งแต่แรกเลยว่าเราเข้ามาเราอยากเป็น
อ่า
creator จริงๆจริงๆคาดหวังอยู่นะครับ คาดหวังอยู่นะอยาก
แอบแอบคาดหวังอยู่
แอบคาดหวังอยากให้ทำย่าไทยแลนด์แล้วเขาติดต่อมาแล้ว
<laughs>
บ้าไปแล้ว
<laughs>
อืมแต่ก็คิดอยู่เหมือนกันพี่อีกหรือทำไม่ได้จริงขอแค่ค่ารถไปเมกาก็ยังดีพี่ เพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้เวลาจ่ายค่ารถไปเมกาก็แบบเอ๊ะถ้าเราได้สักสองร้อยต่อเดือนมาจ่ายค่ารถก็น่าจะดีนะเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้ทำทำกี่คนอ่ะ
คนเดียวครับคนเดียว
อ๋อคนเดียวเลย
คนเดียวเลยพี่ไม่ไม่มีใครพัวด้วยเลยเพราะว่าหาไม่ได้
อ๋อ
อืม
แต่คืออย่างว่าไอไอวงการโมเดลเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม
ใช่
เออเพราะนั้นมันก็จะจะโตช้ากว่าอะไรที่เป็นแบบไลฟ์สไตล์
ใช่แต่แต่แต่ผมผมมองผมมองผมอาจจะเป็นประหลาดก็ได้ผมผมผมคิดตรงข้ามนะคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปที่ที่พันทิปไม่ใช่พันทิปมีไหมพันทิปประตูน้ำตอนนั้นนะผมได้คอร์สไปเรียนเรียนอารมณ์เหมือนเรียนฟรีอ่ะเรียนเรื่อง
ใช่ไหม อ่า
YouTube ผมก็เรียนแล้วมันมีอาจารย์มาสอนเขาเป็น
อ๋อ
YouTube เขาเขาเป็นยูทูบเบอร์สายเด็กสายเด็กเลยสายเด็กเล็กเมื่อก่อนมันยังทำรายได้ได้อยู่
ใช่ซึ่งตอนนี้เดือดร้อนมาก
อ่า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน แต่ตอนนั้นอ่ะเขามาสอนเลยเขาทำล้านล้านกว่าล้านกว่า sub ตอนนั้นนะพี่ล้านสองล้านเลยเขาเก่งมากอาจารย์ตอบเหมือนพี่เลยอาจารย์บอกว่าสายเนี้ยมันเป็นสายเฉพาะทาง
อืม อืม
มันมีวิธีเดียวที่ทำได้ก็คือเราทำของที่ใกล้เคียงกับที่คนทั่วไปเขาอยากเห็น
อืมใช่
แล้วทำออกไปแล้วคนก็จะเริ่มสนใจเช่นเราบอกเราทำรองเท้าตุ๊กตาแล้วเราไม่ต้องบอกทางเทคนิคมากคนกดปั๊บเนี่ยคนพวกผู้หญิงนะที่เขารักสวยรักงามหรือเอ้ยรองเท้าตุ๊กตาว่ะเขาจะกดเข้ามาดูอืม
ไอการคิดชื่อเนี่ยชื่อเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็น keyword หนึ่งเลยนะ
อืมอืมอืม
เออเพราะว่าชื่อล่อแหลมเนี่ยมันจะอิงไปอันอื่นได้
ชื่อล้อแหลมคืออะไรพี่
แล้วอ่ะสมมติสมมตินี้ชื่อล่อแหลมเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าติด R ติดเรท R ให้คือเงี้ยครับสมมติไปซื้องานปั้นมา
จัดไป อ่า
อ่ะอย่ายกตัวอย่างอย่างใน Modern Toy
อ่า
ไองานปั้นในเอวอะ
อ่า
สี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
มันออกมอเตอร์ไซค์ได้ถูกป่ะ
ถูกถูก
งานปั้นของเล่นอะไรซื้อมอเตอร์ไซค์ได้
อืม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 
ใช่ไหมอ่าเนี่ยล่อแหลมแล้ว
เฮ้ยแต่จริงๆมันเป็นมันเป็นเทคนิคการตลาดเลยนะพี่
ใช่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 
มันมันต้องทำให้คนให้คนตกใจไว้ก่อนแล้วก็มันคืออะไรวะ
อ่าใช่ชื่อด้วยแล้วก็
อะไรประมาณนี้
thumbnail ก็สำคัญ
อืม
เห็นปุ๊บสะดุดตา
อืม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 
นะแล้วมันจะเชิญชวนเข้ามาดู
ใช่แล้ว
เมื่อวานก็เพิ่งไปฟังมาก็บอกว่าคนใน YouTube เนี่ยเอ่อจะเขาบางทีเขาจะเขาจะขี้เบื่อเร็ว
ใช่
เพราะนั้นถ้าถ้าเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆอ่ะยอดมันจะตกเพราะคนเขาจะไม่ดู
ใช่ใช่
บางทีบางทีเห็นแค่ชื่อเนี่ย
ใช่
เอาละอย่างเหมือนเหมือนอย่างไอตอนแรกไอพวกซีรีส์งานอะอย่างอะไรนะงานจีนตัวเนี้ยหนึ่งพอสองปุ๊บมันยอดตกเลย
ใช่ อืม อืมอืมอืม
อะไรที่สองสามเนี่ยยอดมันจะตกจนกว่าเขาจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นซีรีส์เว้ยมันมีหลายตอนอ่ะยอดมันจะกลับมา
อืมอืมอืม ใช่ใช่บางคนจะบางคนจะกดไล่ดูเลยพี่ เอ่อผมไม่รู้นะมันไปโพลที่ไหนไปสำรวจกันมาไม่รู้แต่เขาว่ากันว่าคนยุคปัจจุบันอ่ะชอบดูเป็นตอนตอนเป็นเซตเซตเซตหนึ่งสิบตอนเนี่ยดูไล่ดูทีละตอนเลย
อ่า ชอบเขาชอบดูซีรีส์ไง
เขาชอบดูใช่ใช่
เออเขาติดมาจากชอบดูซีรีส์
ใช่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 แล้วก็
ขอบคุณขอบคุณพวกเกาหลีที่ทำซีรีส์มาให้พวกเราได้ดู
จริงๆจริงๆเขาว่ากันว่ามันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์นะพี่มันมันชอบคนเรามันชอบอะไรที่มันครบยิ่งมีหลายๆชิ้นมันยิ่งอยากดูให้หมดหรือบางทีอย่างผมเนี้ยผมชอบงานจีนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไล่ดูตั้งแต่
อ่า
อี พี แรกเลย
มันไม่ใช่แค่แค่แค่การดูนะ
อ่า
มันรู้มาถึงการซื้อของด้วยของเล่นออกมาเนี่ยออกมาถ้ายังไม่ครบนะบางทีราคาร่วงแล้วพอสมมติเซตนี้มีเจ็ดตัวแม่งออกครบเจ็ดปุ๊บราคาแม่งดีดขึ้นเลย
ใช่ โอ้ยกล่องสุ่มพี่ที่พี่เปิดในไลฟ์ไปตีไงกล่องสุ่มพี่เชื่อเปล่าว่าบางคนเดือดร้อนนะที่เปิดได้ตัว secret เพราะอะไรรู้ป่ะพอเปิดได้ตัว secret มันไปกินที่ชาวบ้านไง
อ๋อใช่ตัวหนึ่งมันจะหายไป
ทีเนี้ยประเด็นที่เราน่าน่าน่าสนใจเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นดูสารพัดช่องมาคือช่องที่ยอด sub สูง
อ่า
แต่ยอดดูอะน้อยลงเรื่อยๆอ่าแล้วผมผมได้ผมได้ไม่ไม่เชิงวิจัยนะพี่ผมผมไปดูมาแล้วแล้วทุกช่อง
อ่าอืม
pattern เหมือนกันก็คือ บางครั้งเราทำเรื่องหลากหลายไป คนน่ะเวลาเขาเข้ามาดูอะเขาจะมีความคาดหวังเหมือนอย่างช่องพี่อย่างเงี้ยเข้าไปเข้าไปปั๊บผมจะคาดหวังเลยมันจะต้องมี เอ ดี ซี มันต้องมี เอ ดี ซี มันต้องมีมันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับวงการของเล่นอะไรก็ได้
อ่าอ่า
ดราม่าดราเมอร์อะไรก็ไม่รู้อะมัน
แม่งช่องตอนนี้ช่องแม่งขึ้นชื่อดาวด้วย
เออเฮ้ยแต่ผมชอบ
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมชอบ
เออ
อุ้ยมันมันมีความมันมีความรู้ผสมในนั้นเยอะมากพี่ที่พี่ทำอะอย่างอย่างอ่ะผมผมยกตัวอย่างมีช่องหนึ่งผมชอบดูมากเลย
อ่า
พูดไปผมว่าพี่เขาต้องตามมาถล่มผมอะเพราะว่าช่องลักษณะเนี้ยมันมีแค่ช่องเดียว อ่าเขาทำรถทำยากแต่ทางกลับกันเขาก็ทำทำการเกมด้วย
อ๋อ
ตอนนี้
เพราะเขาชอบสองอย่าง
ใช่แต่ไปมาเขาก็รีวิวเกมด้วยแต่ไปมาเขาก็เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะหลากหลายมากนี่ประเด็นคือแบบถ้าเราทำมันควร
อ่า
keep character
อ่าใช่
ให้คนดูเขาคาดหวังได้ว่าเข้ามาจะเจออะไรไม่ใช่แบบว่าเราเราเป็นช่องที่แบบ เนี่ยอย่างผมทำผมทำอย่างเหมือนที่ผมเล่าพี่ฟังไปตั้งแต่ตอนต้นอ่ะเราทำพลาสติกโมเดลประกอบมาได้แต่สมมติถ้าเราทำหลากหลายลายเกินไปมันจะกลายเป็นรูโหว่
อ่า
ตอนทำกันพามันจะเริ่มมีคนดูพอตอนทำตอนเนี้ยคนมันจะน้อยสมมติผมทำโดเรมอน โดเรมอนนานๆทีก็ได้นะพี่แต่สมมติผมโดเรมอนโดเรมี่แล้วผมข้ามไปเป็นตัวสาวน้อยอะไรก็ไม่รู้แล้วผมข้ามมาเป็นกันพาบางทีกันพายอดตก
อ่า อ่า อ่า
อืม
ใช่เพราะไอ้คนกลุ่มเก่าเขาจะแบบอ้าวมึงเปลี่ยนแนวแล้ว
กัน ใช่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 เริ่มไม่ศรัทธา
ใช่ YouTube นี่คือแบบต้องต้องต้องเจาะให้ถูกจุดจริงๆนะ
อืม จริงๆพี่จริง
ถ้าเจาะถูกจุดปุ๊บแม่งแม่งพุ่งเลย
ๆจริงๆจริงๆ
อืม
จริง
ใช่ก็เอาประมาณนี้ก่อนตอนนี้
ๆนั่งคุยกันเหนื่อยเลย
นะครับ <laughs> อ่ะให้นุฝากผลงานฝากช่องฝากอะไรฝากทุกอย่างที่อยากฝากครับ
ฝากทุกอย่างเลยเหรอ
เออ
ก็ก็ก็ติดตามผลงานกันนะครับโดยมากก็ทำสีกากๆแหละอย่าว่าคาดหวังอะไรกับช่องผมเลยแต่ก็ตั้งใจนะ
อ่า
น่า น่าจะดีสำหรับมือใหม่อะไรประมาณนี้ที่ว่ายังไม่รู้พวกเทคนิคเล็กๆน้อยๆพวกนี้ ประมาณนี้ครับ
บอกชื่อช่องเขาไปที
Nu Modeler Channel ครับผม
อ่ามีเพจด้วยไหม
อ่า ไม่มียังไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ได้ทำมีเป็น
เป็นเป็น
channel YouTube อย่างเดียว
low tech มากยังไม่ทำเพจ <laughs> ไม่ทำเพจไม่ไม่มีทวีตไม่มีอะไรเลย อินสตาแกรมอะไรก็ไม่มี
โอเคโอเคโอเค
YouTube อย่างเดียว
เอออ่ะงั้นวันนี้ขอบคุณนุมากครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ